สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Stardew นะคะ ภารกิจวันนี้ที่จะทำนะคะ มี เอ่อ เอาปลาหมึกไปให้วิลลี่ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของ Harvey ด้วยค่ะ ก็จะเอาของขวัญไปให้ Harvey ที่คลินิกนะคะ แล้วที่สำคัญคือก่อนหน้านี้เราจะทำการจีบเซบาสเตียนใช่ไหมคะ แต่ว่าเอาของขวัญไปให้ไม่ทัน เนี่ยมันเลยแล้ว เอาไปให้ไม่ทันแล้วคือแบบไปรอหน้าบ้านก็ไม่เจอเขาอะไรเงี้ย เขาหายไปกับอาบิเกลค่ะทุกคน เศร้ามาก โอเคงั้นภารกิจวันนี้จะเป็นของ Harvey นะคะ แล้วก็เอาปลาหมึกไปให้คุณลุงวิลลี่ คุณลุงตกปลานะคะ เดี๋ยวเตรียมของขวัญก่อน จริงๆแล้ว Harvey ชอบกาแฟนะคะ เราไปสาสามารถไปซื้อได้ที่ร้านที่เขาเปิดตอนเที่ยงอะ เป็นร้านอาหาร แต่ว่าถ้าทุกคนซื้อไม่ทันน่ะ สามารถเอาต้นไม้ที่เราเก็บในช่วงซัมเมอร์หรือว่าฤดูแรกๆนะคะ เอาไปให้ได้ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะให้แทนได้เป็นแบบกลางๆนะคะ แต่ว่าถ้าชอบมากๆ อยากได้หัวใจเพิ่มเยอะๆ ก็จะเป็นกาแฟค่ะ ก็ไม่แพงน่าจะประมาณห้าสิบบาทได้ ก่อนไปก็อย่าลืมเปิดจดหมายอ่านกันนะคะ ทุกคนเผื่อมันมีสิ่งที่สำคัญ จดหมายได้บอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป กองเรือพ่อค้าแม่ค้าจะจอดเทียบท่าเพลิแคนทาวน์เพื่อร่วมงานเทศกาลตลาดกลางคืนประจำปี อ๋อ มันเป็นตรงปฏิทินที่เปิดดูก่อนหน้าเนี้ย อืม ตลาดจะเริ่มเวลาห้าโมง และจะอยู่ที่ท่าเรือเป็นเวลาสามวัน โอเค สามวันก็น่าสนนะ โปรดมาที่ชายหาดหลังห้าโมงเพื่อร่วมงานเทศกาลแล้วก็มีกาแฟฟรีทุกคนไป ควรไปเอากาแฟฟรีเว้ย เดี๋ยว ถ้าไปแล้วไม่ได้นะ เจอแน่ โอเค ก่อนไปก็อย่าลืม คือตอนนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นมาอีก จากแมวก็กลายเป็นไก่ เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นสอง ก็จะทำให้เราเสียเวลาไปนิดหน่อย แต่ก็ไม่เท่ากับปลูกผักปะ เออ เนี่ย ลืมให้หญ้า แต่จริงๆก่อนออกจากบ้านเราก็ให้ความรักกับไก่ก่อนนะ อย่าลืมแมวด้วย เนี่ยก่อนหน้านี้คือเอาหญ้า หญ้าแห้งไปใส่ในเอตรงนั้นอะ ฉันงง ก็คือยังเล่นไม่เป็น แต่ว่าแบบงง เอาไปใส่แล้วยังไง ถ้ามันเต็มแล้วยังไง เอาออกมาได้ไหม ไม่รู้อะ ให้น้ำแมวก่อน อันนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้ว ช่างมัน เดี๋ยวค่อยไปซื้อร้านมานี่ แล้วก็ให้วางเรียงไว้ใน ในเล้าไก่ เอาเป็นว่าช่างมันรอบแรกนึกว่าเอาเข้าไปในนั้นอะ ลงนาใช่ไหม แล้วก็แบบมันจะให้ไก่อัตโนมัติอะ แต่จริงๆแล้วไม่น่าจะใช่ ช่างมัน เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า รู้สึกว่าเสียเวลามาก เพราะว่าเรางง โอเค คุณเห็นอันนี้ไหม คุณอย่าลืมขุด เพราะว่ามันจะได้ของแบบที่หายากนิดนึง ก็ถือว่าของที่ได้มามันไม่แย่ สโนว์แยมนี่ มันจะมีคนชอบ อ๋อ ใช่ ฮาวิป่ะนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวเอาของไปให้ฮาวิกัน ฮาวิจะอยู่ตรงคลินิกตรงนี้นะคะ เราสามารถเข้าไปได้เลย เพราะว่ามันเลยเก้าโมงแล้ว นี่เดินไปแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบใน Stardew อ่ะ เราอ่ะป่วยได้ไหม เพราะตรงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาไง คุณฮาวิเป็นผู้ที่ถูกลืมนะคะ มา คุณหมอฮาวิพูดว่าฉันเกลียดที่จะพูดสิ่งนี้ แต่ฉันทำเงินได้มากขึ้นในช่วงฤดูไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ อะไรคือฤดูไข้หวัดใหญ่ During flu season อะไรอะ จะอะไรก็แล้วแต่นี่ อ๋อ ฮาวิน่าจะชอบอันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่นะ นี่คือของขวัญเหรอ โอ้ ฉันชอบมาก น่ะ นางชอบ ต้องไปดู ว่าแบบหัวใจจะขึ้นเท่าไหร่ อืม ฮาวิ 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 อ่ะ อันนี้ขึ้นหนึ่งก็ถือว่าไม่แย่ โอเค เราทำภารกิจ Delivery นะคะ คือเอา เอาโกบาให้ อิเลียสเหรอ อิเลียส อิเลียส ชื่อ อิเลียส ใช่ไหม อืม ใช่ จริง ถือว่าคุ้มนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ โอเคเลย Final Day ด้วย มันเป็นวันสุดท้ายแล้วเราเพิ่งมาเปิด quest ต่างๆดูตรงนี้สำคัญมากเป็นการหาเงินได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก่อนไปหาอิเลียสก็ขอแวะ อืม เอา เอาอะไรนะ ที่ดักปลาเหรอ เรา เราสั่งเขาทำไปคราฟไปอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เอามาแล้วจะต้องไปทำไงต่อ <laughs> อ่า ต่อไปเดี๋ยวไปที่ชายหาดกันนะคะ เอาโกบาไปให้ เอาทองอะไปให้อิเลียส คือแบบนางชอบสะสมอะไรแบบเนี้ย แต่คือฉันจะไปไหน งง อะไรอ่ะ ไปไหน อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ห่วงฟาร์มปะ ห่วงฟาร์มของอะไรเงี้ย คือฉันจะไปไหน อ๋อ ลืมเอาทอง <laughs> ขออนุญาตข้ามนะคะ ทริงมาถึงที่ชายหาดแล้วนะคะ คืออิเลียสอะชอบสะสมของแบบเกี่ยวกับทะเลเยอะมากๆ แต่ทองทำไมไม่ยอมไปขุดเหมืองหาเองฮะ ก่อนจะเอาของให้เราทักทายเขาก่อนนะ อิเลียสพูดว่าวันนี้ฉันควรขัดพื้นไม้จริงๆ ฉันคิดว่าตะไคร่น้ำเริ่มก่อตัวแล้ว ก็ใช่อะสิ เมื่อกี้ได้ให้ทองกับอิเลียสไปแล้วใช่ไหม ก็เป็นอะไรที่แบบ อืม นางขอบคุณนะเอลล่าอะไรต่างๆ ก็โอเค ไม่เป็นไรเธอขอมาฉันก็หาให้เธอได้ ไม่เป็นไรนะหนุ่มๆ คนต่อไปที่ฉันจะจีบ คือแกนะ ทุกคนเอาที่ดักปลาวางแล้วก็อย่าลืมเอาเหยื่อรอบวางนะ เพราะว่าตอนนั้นฉันซื้อมาแล้วฉันก็ลืมเอาใส่ แล้วก็วันต่อมาก็มาดูก็ไม่มีอะไรเลย ก็คือลืมเอาเหยื่อใส่ คือใส่ไม่เป็น พอเราใส่ไม่เป็นใช่ไหม เราก็แบบ search วิธีใส่เหยื่อในกับดักปลา คือรอบแรกนึกว่าเอามาใส่เหมือนในเบ็ดอะ แต่มันไม่ใช่ไง หัวจะปวด โอเคที่เราซื้อซุปปลาทิ้งไว้เพื่อว่าเวลาเรามาตกปลาเราจะได้กิน อันนี้เพื่อแบบเรียกให้ปลาแบบมาหาเรารักเราอะไรเงี้ย ขอสคริปต์ไปหาคุณลุงวิลลี่เลยนะ เพราะว่าตกปลาเพลินไปนิดนึง เพราะว่าตอนเย็นๆอะถ้าตกปลาเราจะได้ปลาหมึกไง เออ นี่ร้านนี้นะคะ อ่า มาอยู่กันตรงนี้นี่เอง เดินไปหา โอเคไม่อ่านละ ก็ภารกิจคืออันนี้ เพราะว่ามันจะสี่ทุ่มแล้ว พอสี่ทุ่มแล้วมันจะดึกเกินไป มันก็จะนอนไม่ทัน แล้วคือวันนั้นอะไปรอเซบาสเตียนที่หน้าบ้าน เกือบตีสอง นางก็ยังไม่มา ฉันก็แบบกลับบ้านแล้วก็หลับไม่ทันก็คือต้องนอนกลางอากาศอย่างนั้นอะ แย่นะ เซบาสเตียนเป็นผู้ชายที่แย่มาก แต่เราจะรักเขา แล้วเราก็เจอคู่ อ่า เขาเรียกอะไร คือเป็นแบบ อาริรักกันศัตรูหัวใจ นี่นางถามแบบ รูปภาพสองภาพวาดเนี้ยคือแบบคิดยังไง เออ ก็ตอบไปแบบเป็นคนดีก็แบบ โอเค ฉันคิดว่ามันก็ ฉันชอบ ป่าแล้วก็ เสืออะไรเงี้ย เออ มันก็สวยนะ ถามทำไม ฉันรู้นะ อบิเกล แกถามเพราะว่า แกอยากอวดใช่ไหมว่าภาพเนี้ย สองภาพเนี้ย แกเป็นคนวาดเองอะ อะไรถามทำไม พอเราตอบสองอันใช่ไหมว่าเราชอบ แบบไม่ ไม่เฟกอะ นางก็แบบ อ๋อใช่เหรอ ฉันแบบคิดว่ามันสมเหตุสมผลอะ ก็เรื่องของแกจำไว้เลยนะ อาบิเกล จำไว้เลย ไปดีกว่า เรากลับบ้านกันดีกว่า เราจะไม่สนใจอาบิเกลในวันนี้นะคะ แต่วันพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มกันใหม่ กลับบ้านไปนอนเพราะว่าตอนนี้สี่จะห้าทุ่มแล้วทุกคน อย่าดึก อย่าดึก ก็อย่าลืมไปเอาพวกปลาหรือว่าเปลือกหอยไปขายด้วยนะ ได้เงินดีเลย อันนี้ ภารกิจที่เราทำมาวันนี้ถือว่าคุ้ม เอาปลาหมึกไปขายให้คุณลุงวิลลี่อ่ะได้ตั้งแปดร้อย ถ้าเราตกมาขายเองอาจจะได้สองร้อยบาท อะไรเงี้ย ป่ะ ก็ มีแค่นี้ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็น วันตลาดกลางคืนที่จดหมายมันบอกมาเนาะ ก็ ทุกคนถ้าจะจีบใครอ่ะไปอย่าลืมไปทำคะแนนนะคะ เพราะว่า อาจจะมีศัตรูหัวใจเราแย่งไป อย่างเช่นของฉันเกือบแล้ว แต่คือวันก่อนหน้านั้นเห็นอาบิเกลไปอยู่ในบ้านเซบาสเตียนคืออะไรอ่ะ โอเคค่ะทุกคนไว้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ